นี่ ทีนี้กินกล้วยกัน กินกล้วยกัน ดินี่มาแล้ว มาแล้วดินี่ ดินี่คอย 1 2 3 4 5 6 7คอยก่อนดินี่หนูคอยก่อนคอย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เก่งมาก กล้วยกล้วย อร่อยไหม นี่นี่ กล้วย กล้วย อ้าวยังกินไม่หมด หมดไปหมด อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมคะกล้วยอร่อยไหม กล้วยอร่อยไหมคะ หืม งับงับเนี่ย เดี๋ยวตอนเที่ยงให้กินใหม่นะ ตอนเที่ยงให้กินใหม่นะไม่มีแล้ว ไว้กินใหม่นะคะ หมดแล้วค่ะไว้กินใหม่นะคะ บ๊ายบายไว้กินใหม่นะ ตามหากล้วยใหญ่หมดแล้วค่ะ ไว้เดี๋ยวค่อยกินใหม่โอเคไหม ไว้เดี๋ยวค่อยกินใหม่นะคะ ไว้เดี๋ยวค่อยกินใหม่ บ๊ายบายที่นี่บ๊ายบายที่นี่บ๊ายบาย บ๊ายบาย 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 So yummy.